ช่วงที่สามก็เป็นน้องนุกต่อเลยจ้าทุกคน มันมันก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะ เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเป็นอีก feel หนึ่ง อืม น่ารักดีสนุกดีนะผมว่า คือตอนท้ายก็มารวมกันอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าสนุกดี มันก็ได้เห็นศักยภาพน้องทั้งสองคนเนาะว่าสนุกแค่ไหน วงทั้งวงนุกวงปายแต่ก็ไม่ได้ให้เปรียบเทียบนะคะ ให้มันมันสนุกไปคนละแบบเนาะอืมมันสนุกไปคนละแบบกัน ใครชอบแบบไหนก็อย่างว่าแหละ เราจะไม่เปรียบเทียบน้องกันค่ะ เพราะว่าคนเรามันมีความสามารถหรือเก่งไปคนละทาง ทุกคนแหละ มันเก่งไปคนละแบบ เก่งกันคนละด้าน อืม จะให้เราไปเก่งเหมือนนุกปายร้องเพลงก็ไม่ได้ไหมเออ เราเราเก่ง เอ่อ นอนไง เขาไม่ได้เอามาเปรียบเทียบกันบุ๋ม นอนนี่ไม่ได้มั้ยจ้ะเออ ไม่ได้ไม่ได้ น่ารัก น้องน่ารักมาก สนุกอ่ะทุกคนช่วงช่วงที่สามเป็นคู่ ไม่ใช่ ไม่ใช่บุ๋มอย่าสับสน อย่าสับสนจ้า อยากอย่ารวบสิอย่ารวบสิบุ๋ม นี่แหละ ดูน้องค่ะ ก็จะมีซอยตันมีนุกมีปาย น่ารัก ชอบอ่ะ ชอบที่น้อง support น้องซอยตัน ชอบที่นุกปาย support ซอยตัน เอาน้องมาด้วยอ่ะ น่ารักจริงๆ
อันนี้จังเนื้อตาคนเรานั้นแก่ชราตายไปเหมือนกันทุกคน ไม่มีใครใหญ่กว่าโลกไม่มีใครโกงความตายได้คนเรานั้นเป็นใคร สุดท้ายก็ตายกันทุกคนนะครับ อย่ามา สวัสดีทุกคนครับนุ่งจะโดนรีบแบนรายงานตัวอย่างเป็นทางการจ้ะ ว้าว คนเขาชอบว่ายังไงก็ไม่ต้องไปสนใจ เรารู้เราเป็นใครก็ช่างเขาไปไรรอ คนนั้นว่างั้นว่างี้คนนี้ไม่ดีคนนี้ดี หน้าบัดสี แต่ดาบพัน เจอให้ถูกใจคนทั้งโลกมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกดังคำรุ่นเก่าเขาบอกหนึ่งคนสิบเอ็ดหัวใจ ว่าไง อันนิด รุ่นแก่ชราตายไปเหมือนกันทุกคน ไม่มีใครใหญ่กว่าโลกไม่มีใครโกงความตายได้งั้นตัวเราเป็นใครใจเราให้ใครมาตัดสิน โซโล่ โอ้ เช ว้าว เช ไม่มีใครใหญ่กว่าโลงไม่มีใครโกงความตายได้ทุกคนล้วนแล้วแต่ตายเป็นผี อยู่ที่วันไหนกันนั่นเอง ช่วยกันทุกคนเตรียมตัวเตรียมตัว ตายไปเหมือนกันทุกคน ไม่มีใครใหญ่กว่าโลกไม่มีใครโกงความตายได้งั้นตัวเราเป็นใครใหญ่เราให้ใครมาตัดสินรอบหนึ่งผมพ้นเบอร์ อันนี้จังอนัตตาทุกคนล้วนแก่ กันทุกคน ไม่มีใครใหญ่กว่าโลกไม่มีใครโกงความตายได้งั้นตัวเราเป็นใครใจเราให้ใครมาตัดสิน โอ้ย Miss you, miss you, miss you, okay, miss you. เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียชาวผู้ทหารฝรั่งแต่แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เพิ่นบ่ฮู้เมียอา เสียงให้พวกเราหน่อยได้ไหม อย่าไป พี่ชายหนุ่มชายยอดรักขอใจดำที่พี่เข้ามามาควงนางนองพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จากดอลลาร์หากันได้ผิดการศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยทางเลือกก็น้อยมากด้วยความหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านมาบนบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองเมืองอะไร เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียช พวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เป็นบ่ฮู้อีหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียชาวมาด้วยความจำใจย้อนความลำบากเอาบาก็แพงหลายจักสิเฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นท่าอยู่ช่วยกันมา เอาเสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียชาวพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เป็นบ่ฮู้อีหยังก็พากันเบาไปช่วยกันช่วยกันช่วยกันมา เอาเสียงคนลือ
แรงต่ำว่าดอกเป็นเมียทำพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขามีสตังเขาก็หูเมียพากันเบาไป
เมียเช่าเมียเช่าเสียงดังๆให้พวกเราวิทย์แบนหน่อยมา โอ้ยเมียเช่าสี่ร้อยได้สี่ร้อยแล้ว
ตาม
ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย
ตามเศรษฐกิจตามเศรษฐกิจ
ห้าร้อยเศรษฐกิจเนาะ
ผมเป็นคน